ครับผมหลังจากที่เราตั้งเป้าหมายกันไปแล้วเนาะแล้วก็รู้แล้วว่าสิ่งที่เราจะทำก็คือ know like trust กันนั้นนะครับผมเรามาดูครับผมเราก็จะทั้งหมดทั้งมวลแล้วอาจจะใช้หลักการของ cash for cash นั่นเองนะครับผมคือความรู้ใช่ไหม knowledge attitude skill แล้วก็ habit นะครับผมเอา สี่ ตัวนี้มาผสานกันเพื่อที่เราจะไว้สร้างรายได้ของเรานะครับผมอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเทคนิคเนาะเทคนิคของเอ่อพวก พวกเราอยู่แล้วเนาะตัวแทนประกันก็ทุกคนจะเรียนเรื่อง cash for cash กันอยู่แล้วนะครับผมนะอยากให้ทุกคนนะครับผมตั้งตั้งตานะครับผมตั้งใจหลังจากนี้ไปนะมันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะลงลึกแล้วก็อาก็จะเจาะไปทีละอันเลยนะครับผมนะ knowledge ใช่ไหม attitude skill habit นะผมมันจะมี สี่ ตัวนี้นะครับจำให้ขึ้นใจนะครับเวลาที่ท้อเวลาที่สิ้นหวังนะครับผม กลับไปที่ Smart Goal ครับเส้นทางที่เราจะเดินเนี่ยอาร์ตบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากโคตรๆแหละยากโคตรๆนะครับมันเป็นอะไรที่เราจะต้องฝึกต้องฝนต้องฝึกและฝืนกันนะครับผมจำคำนี้ไว้นะฝึกและฝืนนะผมเรารู้ครับอาร์ตรู้ครับว่ามันไม่ใช่อะไรที่เราคุ้นเคยมันเป็นเรียนรู้อะไรใหม่ๆแต่อาร์ตก็พยายามทำอย่างนี้แหละฝึกและฝืนฝึกและฝืนมาตลอดนะครับผมจนมันสับมันค่อนข้างที่จะสำเร็จไประดับหนึ่งแต่ปีนี้ค่อนข้างเป็นปีที่ยากของพวกเราแต่ยังไงเราก็ต้องฝึกและฝืนกันต่อไปนะครับผมโอเคถ้า ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในส่วนแรกนะครับผมอาจจะเริ่มที่ตัว A ก่อนก็คือ attitude นะผมไม่เริ่ม K K เนี่ยมันคือ knowledge ความรู้เนี่ยแต่นะความรู้เนี่ยถ้า ปราศจาก attitude ที่ถูกต้องนะครับหรือว่าทัศนคติที่ดีเนี่ยอาร์ตว่าครับ knowledge มันจะมันจะเขาเรียกว่าเราจะไม่มีพลังที่จะไปเรียนรู้อะไรครับผมแต่ถ้าเรามีความคิดหรือว่ามีทัศนคติที่ดีทัศนคติของคนสำเร็จเนี่ยนะครับผมอาร์ตคิดว่านะครับผม knowledge ของพวกเราเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่มหาศาลมากๆไงเดี๋ยวไปดูในส่วนของ attitude กันเลยนะครับผม